อุ้ย
เปิดร้าน
แล้วพี่ปิดร้าน
เปิดร้านเปิดร้าน
เอ้าอาจารย์ไปอยู่ข้างในได้ไงอ่ะ
เปิดร้านแล้ว
เปิดร้านแล้ว อันนี้ไม่ได้ อันนี้ ปิดร้านอีกแล้ว
แล้วก็เปิดร้าน
โอ้โอ้เปิดร้านเปิดร้าน
เฮ้ยพี่ลีเปิดร้านเปิดร้าน
Open open
เปิดร้านแล้วเชิญลูกค้าด้วย
เปิดแล้วหรือเปล่า ลูกค้ามา ไปครับ มีลูกค้ามาครับ
ทุกคน เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เปิดร้านแล้วเหรอ
เป็นมัชเมลโล่ค่ะ ชิมไหมคะ
เปิดให้น้องเข้าหน่อย อยากกินไหม แล้วพี่ต้องห้อยตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยวันตาเก่งมาก เปิดร้านเปิดร้านของประตู ปิดร้าน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
The villain
And bounced off. The villain cried out in surprise. And our hit the man hard, knocking him off his horse. เขาบอกว่าเขายิงเลเซอร์ไปใช่ไหม แล้วก็เอาเคียวขึ้นมาแล้วมันก็สะท้อนกลับไปเขาเลยตกลงมาจากม้า
น้องพี ทำไมม้าของไอรอนแมนหลุดแล้วอ่ะ ทำไมม้าของไอรอนแมนหลุดแล้ว มันเปิดเขาไอรอนแมนร้านเขาเปิดเฉยๆร้านเปิดร้านเปิดร้านเปิด
ไหนไหนไหน
ร้านเปิดร้านเปิดร้านเปิด
ร้านเปิดเลย
ร้านเปิดเลย ปิดแล้วเหรอ ปิดแล้ว
ขายหมดแล้วเหรอลูก
ยังไม่ได้ขายเลยนะ
ร้านปิด
พี่สรุปตอนจบมันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ หน้าอกแล้วลูก ใช่ไหม หายไปไหนตัวนึงแล้ว หล่นแล้วนู่นน่ะ อยู่ตรงนู้น
นี้หรือเปล่า
ไม่ต้องเก็บมาลูกมาสกปรก
เขาบอกว่า when Tony got to the training room นี่คือ training room the heroes were messing around. Cap was launching Hawkeye arrow. Captain America ซึ่งตกบันได When hero Cap thought by the Cap he go ไอ้ของพี่ไอวาอยู่ไหนพี่พีอยู่ไหนพี่พีอันยาอยู่ไหน นี่ไงเขาเนี่ย What am I looking at here? เขาลืมเขาจะมาเอาอะไรสักอย่าง What a taste right. Tony stood up. อ้าว
ไอว่าเปิดร้านได้ไหม ไอว่าเปิดร้านเป็นไหม
ปล่อยแล้วนะ จะปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ
ค่ะ
มาอย่าลืมให้น้องที่ลายเป้พูดนะ เห็นแล้วใช่ปะ ถ้าหลุดเดี๋ยวมันโดนหน้าหนูนะลูกเดี๋ยวพี่จับไว้ให้นะ จับไว้ให้อะ
อันนี้สีอะไรคะ
นี่เหมือนไอวาเลย
ไม่ออกไม่ออกมาค่ะ ไม่ออกมา ไม่ออกมา ไม่ออกมา